ปั๊บใบเตยเข้ากักตัวแพ็คคู่หลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนคลับต่างพากันส่งกำลังใจและเอาใจช่วยคู่สามีภรรยาคู่หวาน อย่างปั๊บพัชชัยภักดีสู่สุขหรือปั๊บโปเตโต้และใบเตยสุวพิชญ์กันรัวๆเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 จึงต้องควงแขนกันเข้าสู่กระบวนการกักตัวที่โรงแรมอย่างไว โดยงานนี้ใบเตยสุวพิชญ์ก็ได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมสวัสดีค่ะ เตยกับพี่ปั๊บอยากแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้เราทั้งคู่ได้เข้าสู่กระบวนการกักตัวตามมาตรการ เนื่องจากเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2564 เราทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 และเพิ่งได้รับการแจ้งข้อมูลภายหลังในวันที่ 20 มิถุนายน หลังจากนั้นทางเราทั้งคู่จึงเดินทางเข้ารับการตรวจหาเชื้อโดยวิธีการสวอป ซึ่งผลออกมาเป็น not detected คือขณะนี้ยังไม่พบเชื้อ แต่เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้พักอาศัยในที่พักเดียวกัน ทางเราจึงได้มาทำการกักตัวอีก 12 วันต่อที่โรงแรมที่เป็น AHQ และจะมีการติดตามอาการจากแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเราทั้งคู่ ขอบคุณจากใจค่ะ ปล.วันที่ 19 มิถุนายน เราทั้งคู่อยู่ที่พักทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้พบใครนะคะ ขณะที่ทางด้านปั๊บโปเตโต้ก็ได้เผยว่า สวัสดีครับ ตอนนี้ผมและเตยได้เข้าสู่กระบวนการการกักตัวตามมาตรการ เนื่องจากเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา เราทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 และได้ทราบภายหลังคือวันที่ 20 มิถุนายน ผมกับเตยจึงเดินทางไปตรวจหาเชื้อด้วยวิธีการสวอปซึ่งผลออกมาเป็น not detected ยังไม่มีการติดเชื้อ แต่เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้พักอาศัยในที่เดียวกัน เราจึงเดินทางมากักตัวทางโรงแรมที่เป็น AHQ ต่ออีก 12 วัน และจะมีการติดตามอาการจากแพทย์อย่างใกล้ชิด ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ